อาจารย์อรินกากระทุมนะครับ ก็จะมาแนะนำการเซตระบบ ประชุมออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom นะครับ โดยใช้โปรแกรม โอ บี เอส ในการรวบรวมสัญญาณภาพและเสียงและส่งไปที่โปรแกรม Zoom นะครับ มาดูนะครับ ผมสร้างเป็นซีนหนึ่งซีนนะครับ กดบวกเข้าไปนี้นะครับ แล้วเราก็สร้างนะครับ อันนี้ผมสร้างเรียบร้อยแล้ว ในซีนนั้นเราก็เพิ่มแหล่งข้อมูลหรือ Source ตรงนี้นะครับ เข้าไปก็คืออันแรกผมเพิ่มเป็นโลโก้ของหน่วยงานนะครับ ใส่เข้าไป ด้านบนสุดนะครับ รองลงมาก็จะเป็นตัวหนังสือวิ่งนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ บอกแสดงรายละเอียดของงานต่างๆ เบอร์โทรติดต่ออะไรพวกนี้นะครับ ต่อต่อมาคือ video capture นะครับ ผมเลือกมา จาก ตัว switcher นะครับ กล่องของเขาเนี่ยจะผ่านเข้ากับกล่องนะครับ Advanced System Photo นะครับ ชื่อของเขาก็คือ ยู เอส บี นะครับ สามจุดศูนย์ นี่นะครับ เข้ามาเลือกขนาดภาพนะครับ เป็น Full เอช ดี เลยนะครับ พอเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบเสียงนะครับ ผมใช้ตัว มิกเซอร์ตัวนี้นะครับ เพื่อ ดึงสัญญาณจากห้องประชุม แล้วก็จากผู้เข้าร่วมประชุมทางบ้านเข้ามารวมกันนะครับ เสียงจะได้ไม่หอนไม่สะท้อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มากดตรงนี้ครับ Start Virtual Camera นะครับ เพื่อจะจำลอง โอ บี เอส ให้เป็นเหมือนกล้องตัวหนึ่งเข้าไปในโปรแกรม Zoom ครับ พอเราเซตค่าพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ย่อลงมานะครับ ย่อลงมา มุมด้านขวานี่เป็นโปรแกรม Zoom นะครับ โปรแกรม Zoom ในโปรแกรม Zoom เนี่ยเราเลือกที่กล้องนะครับ กดเข้าไปนะครับ Video Setting นะครับ เราเลือกกล้อง เราเลือกกล้องได้นะครับ ว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ ตัวนี้เราเลือก โอ บี เอส Virtual Camera ก็คือตัว โอ บี เอส ที่จำลองเป็นกล้องแล้วนะครับ ก็จะมาปรากฏในนี้ เราก็เลือกเข้าไปนะครับ ระบบเสียง เราก็เลือกเสียงเป็น ตัวมิกเซอร์นะครับ ของ Yamaha ชื่อ เอ จี ศูนย์หก นะครับ ไมค์ก็จะเข้าสัญญาณเข้าแบบนี้นะครับ นี่ก็คือตัวพิธีกร สมมติว่าด้านขวาพิธีกรกำลังพูดนะครับ ถ้าเป็นเวทีใหญ่แล้วก็กดจาก switcher สลับไปแบบนี้ ได้นะครับ เสร็จแล้วถ้า วิทยากรจะเป็นผู้บรรยายนะครับ มีสองแบบคือขึ้นไปที่เวทีใหญ่ แล้วก็ใช้อีกกล้องหนึ่งจับตรงเวทีใหญ่ ตรงพอฉากสไลด์ก็ ฉายไปแบบนั้น หรืออีกวิธีหนึ่งคือ เรา แชร์นะครับ share screen share screen แบบตัดฉากหลังนะครับ สังเกตนะครับ ฉากหลังของผมจะมีอุปกรณ์ต่างๆอยู่นะครับ เราจะตัดพวกนี้ออกให้เหลือแต่ตัวเรา และฉากหลังนั้นจะเป็น PowerPoint ทำยังไงมาดูกันครับ มาที่ share screen นะครับ กดเข้าไป หน้าแรกที่ว่า Basic นี้เราไม่เข้าไม่เลือกนะครับ เรามาเลือกที่ Advanced นะครับ เลือกที่ Slide Add Visual Background นะครับ อันแรกเลย มีหลายอย่างนะครับ เลือกตรงนี้นะครับ เป็นภาพบน PowerPoint นะครับ แล้วก็มีคำว่า Beta สีแดงตรงนี้นะครับ กดแชร์มุมนี้นะครับ แชร์กดเข้าไป แล้วเราก็เลือกไฟล์ PowerPoint ที่เราจะนำเสนอนะครับ โปรแกรมก็ประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า เป็นไงครับ โปรแกรม Zoom เขาเก่งนะครับ เขาก็จะตัดฉากหลังให้เนียนๆ แล้วเราก็สามารถที่จะเลื่อนสไลด์ในโปรแกรม Zoom ได้เลยนะครับ เลื่อนสไลด์แบบนี้ได้เลยนะครับผม นี่ก็เป็นเทคนิคในการนำเสนอด้วยโปรแกรม Zoom โดยการประมวลทุกอย่างผ่านโปรแกรม OBS แล้วส่งไปอีกทีหนึ่งนะครับ จะทำให้เราสามารถเพิ่มโลโก้ เพิ่มข้อความต่างๆได้ ทำให้การนำเสนอน่าสนใจมากขึ้นครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ